อ่า ดูอาม่ากิน อาม่ากินข้าวต้มมัด อาม่าชอบกินข้าวต้มมัดไปเจอข้าวต้มมัดเจ้านี้อร่อยซื้อมาฝากม่า
ทำอย่างนี้จริงๆกูอยาก
อืม
นี้ทีนี้เรากูก็ว่าเลย
เออ ดูแขนม่าหน่อยดิ
ปวดใจแทนคุณยายเพียงเลยค่ะคุณยายเพียงเป็นเจ้าของฟาร์มเลี้ยงหมู
แขนม่า เออ
แขนสวย
อยู่ที่อำเภอลำปลายมาศของจังหวัด
เออ
ทางนี้ดีหน่อย
บุรีรัมย์นะคะจริงๆเรื่องราวที่คุณยายมาเล่าให้
อืม
ทางนี้ดีหน่อย
สื่อมวลชนฟังเนี่ยนะ
ทางนี้ดีนะ
ผ่านมาเป็นปีละแต่คุณยายบอกคดีไม่คืบแล้วเงินเป็นล้านมันก็จมอยู่ในคดีนี้ไม่ได้คืนสักกระบาทเดียว
อ๋อ อืม อร่อยไหมม่า
คุณยายเล่าให้เราฟังแบบนี้นะคะว่า
อร่อย
คนที่คุณยายตามหาเนี่ยเป็นลูกจ้างผู้หญิง
<laughs> ค่อยๆกินมาม่าไม่มีฟัน
อายุ 45 ปี
เออค่อยๆกินนะม่าหน้า
ชื่อว่านางพิมพิกาคุณยาย
ม่าทำไมกินคำใหญ่อะ
พาครอบครัวตัวเองมารับจ้างเลี้ยงหมูที่ฟาร์มของคุณยาย
หมดไป
บอกเมื่อกี้ม่าพูดว่าอะไรกลัวกลัวอะไรอะ
ยายก็ดูแลดีให้ทั้งที่พักอาศัย
ตัวเอชิงกิน
ให้ทั้งเงินค่าจ้างซึ่งค่าจ้างเนี่ยจะผ่านเป็น
ม่าม่าม่ากินคำใหญ่ม่าบอกว่ากลัว
คราววงรอบของการเลี้ยงหมูอะค่ะ
กลัวครูเอ๋ชิงกิน
รอบหนึ่งก็คือ 5 เดือน
<laughs> ไม่แย่งม่าหรอกซื้อมาฝากม่าก็ให้ม่ากินคนเดียวแหละไม่แย่งกินม่าไม่แย่งม่ากินหรอก
คนหนึ่งจะได้ 50,000 บาท ก็เท่ากับว่าแต่ละคนจะได้ค่าจ้างเดือนละหมื่นแต่ทั้งครอบครัวได้หมดเลยนะแล้วได้ที่อยู่ที่กิน